หมวกแบรนด์ The Classic Yupoong และแบรนด์ Flexfit โรงงาน The Classic Yupoong ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยจุงฮุนคิม ในเมืองกวานจู ประเทศเกาหลีใต้ เดิมทีโรงงานนี้เป็นผู้ผลิตหมวกแก๊ปเบสบอลสำหรับทีมกีฬาท้องถิ่นเท่านั้น แต่หลังจากนั้นแบรนด์นี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว และได้ขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ และกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตหมวกแก๊ปชั้นนำของโลกในปัจจุบัน หมวก The Classic Yupoong นั้นได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักกีฬา และก็แบรนด์ต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่ศิลปินและคนดังทั่วโลก ที่มักจะใช้หมวกที่มีชื่อรุ่นว่า วาย พี Classic เป็นตัวเลือกแรกๆเสมอ สำหรับหมวก The Classic Yupoong นั้นมีฐานผลิตทั้งในประเทศเกาหลีใต้เองในช่วงเริ่มต้น แต่หลังจากนั้นได้ขยายการผลิตไปยังประเทศบังกลาเทศ จนขยายไปได้ถึง สาม โรงงาน รวมไปถึงที่ประเทศเวียดนามที่มีถึง สี่ โรงงานกันเลยทีเดียว โดยหมวกจากโรงงาน The Classic Yupoong นั้น ส่วนใหญ่ทำจากวัสดุคุณภาพสูง เช่นผ้าฝ้าย โพลีเอสเตอร์ และหนังสังเคราะห์ และออกแบบมาเพื่อให้สวมใส่สบาย แถมยังมีให้เลือกหลากหลายสีและหลายสไตล์อีกด้วย ส่วนหมวกแบรนด์ Flexfit นั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Yupoong โดยเน้นไปที่การผลิตที่มีคุณภาพสูง และใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการมาทำหมวก โดยได้มีการจดสิทธิบัตร Flexfit Technology ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการทำหมวกที่ใช้เฟล็กยางยืดหยุ่น ที่มีชื่อว่า Elastic Sized Stretchable Band ภายในขอบหมวก ทำให้หมวกมีความยืดหยุ่น สามารถปรับขนาดให้พอดีกับหัวผู้ใช้ได้ โดยไม่ต้องมีสายปรับที่ด้านหลัง แบบหมวกจำพวก Snapback ซึ่งทำให้หมวก Flexfit มีความสะดวกสบายในการสวมใส่มากขึ้น โดยหมวกของ Flexfit จะมีแบ่งออกเป็น สี่ รุ่นได้แก่ รุ่น Flexfit หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นหมวกแก๊ปปีกโค้งแบบ Fitted ภายในมีขอบที่ยืดหยุ่นแบบ Flexfit ดั้งเดิม มีหลากหลายสี และชนิดของเนื้อผ้าที่หลากหลายเช่น โพลีเอสเตอร์ หรือผ้าตะข่ายไนลอนเป็นต้น Flexfit สองหนึ่งศูนย์ เป็นหมวกเบสบอลทรงปีกแบนแบบ Fitted ภายในบุขอบด้วย Flexfit เหมือนกับรุ่น หนึ่งหนึ่งศูนย์ และชนิดของผ้าส่วนใหญ่จะใช้เป็นโพลีเอสเตอร์ หรือผ้าวูลเป็นหลัก มีอยู่หลากหลายสีเช่นกัน Flexfit Delta เป็นหมวกที่มีพื้นผิวผ้าที่ไร้รอยต่อตะเข็บ ซึ่งเป็นหมวกรุ่นที่ใช้นวัตกรรมการผลิตแบบ Cool and Dry แห้งเร็ว และเทคโนโลยี Active Guard ซึ่งจะมีซับด้านในที่ช่วยระบายเหงื่อ ลดกลิ่นอับ และต่อต้านแบคทีเรีย สามารถสวมใส่ได้อย่างเบาสบายกว่าขอบ Flexfit แบบดั้งเดิม และแถมยังมีหลากหลายสีสันให้เลือกอีกด้วย Flexfit เอ็น ยู Flexfit เอ็น ยู นั้น โดยวัสดุผ้าและนวัตกรรมการผลิตจะคล้ายๆกับรุ่น Flexfit Delta เพียงแต่ในรุ่นนี้จะสามารถปรับขนาดของหมวกได้จาก Snapback ที่มีด้านหลัง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกันสักเท่าไหร่ ปัจจุบันหมวก วาย พี Classic และ Flexfit มักพบเห็นได้อยู่บ่อยๆ เนื่องจากแบรนด์ดังหลายๆแบรนด์ทั่วโลกยังคงใช้บริการอยู่เสมอ เช่น Monster Energy Rockstar Energy OBEY ไม่เว้นแม้แต่แบรนด์ เอ็ม แอล บี Korea และนั่นก็ทำให้แบรนด์นี้มีสินค้าก๊อปปี้เลียนแบบมากมายอยู่เหมือนกัน เอาไว้ในคลิปถัดๆไปจะมาบอกวิธีการดูหมวกแท้หมวกปลอมของ วาย พี Classic และ Flexfit กันอีกทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดสาระดีๆที่เกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสงสัย หรือมีข้อมูลที่อธิบายผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ